สวัสดีกันยามเย็นกับพี่หนิงอรวีแม่บ้านอเมริกาค่ะ ทักทายกันยามเย็นนะคะ มื้อนี้เกเรอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้เกเรไม่ทำอาหารเย็นให้กับพ่อบ้านนะจ๊ะ <laughs> ไม่ทำอาหารเย็นกินอีกแล้วนะจ๊ะ พ่อบ้านบอกว่าวันนี้เราทำอะไรกินกัน บอกว่าไม่อยากทำได้ไหมวันนี้ คุณทำอาหารให้ฉันกินได้ไหม <laughs> วันนี้บอกว่าคุณทำอาหารให้ฉันกินได้ไหม วันนี้ฉันเบื่อๆเซ็งๆอะไรก็ไม่รู้วันเนี้ยไลฟ์สดแล้วก็มีคนมาพูดจาไม่ดีทำให้เราแบบโอ้ขี้เกียจไปเลยวันนี้เราบอกแกนะทำอาหารให้กินหน่อยบอกคุณพ่อบ้าน คุณพ่อบ้านบอกว่าโอ้นานๆทีนานๆทีขอก็จัดให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพากันออกไปกินข้าวข้างนอกนะจ๊ะวันไหนที่พี่หนิงบอกว่าพี่หนิงเหนื่อยนะคะอยากให้เขาทำให้กิน ก็คือวันนั้นก็คือชวนเขาไปกินอาหารนอกบ้านนะคะ บอกกันเป็นนัยๆเป็นทางอ้อมรู้กันนะคะ รู้กันสองคน <laughs> รู้กันสองคนว่าถ้าวันไหนอารมณ์แบบนี้นะถ้าบอกว่าไม่อยากจะไปกินข้าวไม่อยากจะทำอาหารนะทำให้กินหน่อย บอกเขาทำให้กินหน่อย <laughs> ทำให้กินหน่อยค่ะ <laughs> ทำให้กินหน่อยค่ะที่รักก็ต้องพูดหวานๆหน่อยนะจ๊ะไม่ได้พูดแบบโอ้โหแบบว่าแบบนั้นนะคะ แบบต้องเสียงต้องมีเสียงสองนะจ๊ะต้องแบบว่าวันนี้อยากทานอยากให้คุณทำให้ทานวันนี้อะไรประมาณนี้นะจ๊ะต้องมีมารยานะจ๊ะ <laughs> สิ่งหนึ่งที่ต้องมีนะจ๊ะต้องมีมารยานะคะ กับคุณสามีเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องไปมีมารยากับคนอื่นนะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้พี่อรวีก็จะให้คุณพ่อบ้านทำอาหารให้กินค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนอกบ้านกันนะคะ ก็เข้ามาทักทายสวัสดีนะคะ มาส่งเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆนะคะ จะได้มีความสุขนะคะคนเรามีเรื่องอะไรมากมายในชีวิต ก็แล้วแต่นะคะ ให้เรามีความสุขยิ้มเข้าไว้ค่ะ หัวเราะสู้ไว้นะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ